ปกติเวลาเราจัดการกับสับปะรดเนี่ยครับ พอทานเนื้อหวานๆหมดแล้ว เปลือกแข็งๆตาเยอะๆนั่นน่ะ ส่วนใหญ่เราทำยังไงกันครับ ก็คงไม่พ้นโยนลงถังขยะไปเลยใช่ไหมครับ แต่เคยเอะใจไหมครับว่า ไอ้เจ้าเปลือกที่ดูเหมือนไม่ได้มีค่าอะไรเนี่ย จริง ๆ แล้วอาจจะเป็นของดีมากๆที่เรามองข้ามไปเลยก็ได้นะ วันนี้เราจะมาลองเปลี่ยนมุมมองเรื่องนี้กันดูครับ เราไปเจอข้อมูลน่าสนใจมาครับ จากบทความชื่อเปลือกสับปะรด มหัศจรรย์ 5 ประโยชน์รอบบ้าน คือเขารวบรวมไอเดียการใช้ประโยชน์จากเปลือกสับปะรดไว้ แบบว่าน่าทึ่งมาก ดูเผินๆก็แค่เปลือกผลไม้ธรรมดาธรรมดาเนาะ แต่พอเรามาเจาะลึกดูจริง ๆ โอ้โห กลับพบว่ามันมีศักยภาพเยอะมาก รอให้เราเอาไปใช้ประโยชน์ได้เลย ลองคิดดูสิครับ เปลือกที่มันมีกลิ่นหอมๆสดชื่นแบบนี้ แถมยังมีสารสำคัญตามธรรมชาติซ่อนอยู่ข้างในอีก มันจะมีพลังอะไรซ่อนไว้บ้างนะ ที่จะมาช่วยให้ชีวิตประจำวันของเราแบบว่าสะดวกขึ้น สบายขึ้น หรืออาจจะดีต่อสุขภาพมากขึ้นได้ยังไงบ้าง อันนี้น่าสนใจ นี่แหละครับคือสิ่งที่เราจะมาคุยกันวันนี้ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือจะมาเจาะลึก 5 ประโยชน์เด็ด ๆ ของเปลือกสับปะรด ที่ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าลอยๆนะครับ แต่เป็นวิธีที่เอาไปปรับใช้ได้จริงเลย ไม่ยุ่งยากอะไรมาก ฟังจบแล้วผมว่าหลายคนอาจจะเริ่มเสียดายเปลือกสับปะรดที่เคยทิ้งไปก็ได้นะครับ แล้วก็อยากจะเริ่มเก็บไว้ใช้เลย มาลองดูกันครับว่าเปลือกธรรมดาธรรมดาเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นของดีรอบบ้านได้ยังไงบ้าง
ใช่เลยค่ะ ประเด็นสำคัญเลยนะคะ คือการเปลี่ยนมุมมองของเราจริงๆอ่ะจากที่เคยมองว่ามันเป็นแค่ขยะอินทรีย์ที่แบบต้องทิ้งไป ให้กลายมาเป็นเหมือนวัตถุดิบหรือทรัพยากรที่มีคุณค่าขึ้นมา เอามาสร้างประโยชน์ได้หลายๆ อย่าง ไม่น่าเชื่อเลยค่ะ มันคือการมองเห็นโอกาสที่ซ่อนอยู่ในสิ่งใกล้ตัวที่เราคุ้นเคยกันดีนี่เองค่ะ
น่าสนใจมาก ๆ ครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ที่ประโยชน์ข้อแรก ที่บอกว่าเปลือกสับปะรดเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพได้ แล้วยังช่วยเรื่องย่อยอาหารด้วย อันนี้มันเป็นยังไงครับ
ค่ะ คือจุดเด่นสำคัญของสับปะรดเลยนะคะ ไม่ใช่แค่เนื้อนะ แต่รวมถึงเปลือกแล้วก็แกนด้วย คือมันมีเอนไซม์ชนิดพิเศษตัวหนึ่งชื่อว่าโบรมิเลน อยู่เยอะมากค่ะ เอนไซม์ตัวนี้นะคะ ความสามารถเด่นของมันเลยคือ ช่วยย่อยสลายโปรตีนให้มันเล็กลง พอมันเล็กลง ร่างกายก็จะดูดซึมไปใช้ได้ง่ายขึ้น ถือว่าขับถ่ายออกไปได้สะดวกขึ้นค่ะ
โอ้หมายความว่าถ้ามื้อไหนเรารู้สึกว่าทานพวกเนื้อสัตว์เยอะๆ หรืออาหารโปรตีนสูงๆ แล้วมันแน่นๆท้องอึดอัด การดื่มน้ำต้มเปลือกสับปะรดก็จะช่วยได้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ มันจะเข้าไปช่วยเสริมกระบวนการย่อยโปรตีนในกระเพาะอาหารลำไส้ ก็จะช่วยลดอาการจุกเสียด แน่นท้อง หรือว่าอาหารไม่ย่อยที่มาจากโปรตีนได้ดีเลยค่ะ อ๋อ แล้วก็ยังมีงานวิจัยบางส่วนนะคะ ที่บอกว่าโบรเมเลนเนี่ยอาจจะช่วยลดการอักเสบในร่างกายได้ด้วย ถึงแม้ว่าอาจจะต้องใช้ในปริมาณที่เข้มข้นกว่าการดื่มชาเปลือกสับปะรดทั่วไปนะคะ แต่ก็นับว่าเป็นประโยชน์เสริมที่น่าสนใจมากๆค่ะ
โห ฟังดูมีประโยชน์กว่าที่คิดเยอะเลยครับ แล้ววิธีทำล่ะครับ ยากไหม ต้องเตรียมอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ แล้วรสชาติมันจะออกมาเป็นยังไง พอจะดื่มง่ายไหมครับเนี่ย
วิธีทำง่ายมากค่ะ ไม่ซับซ้อนอะไรเลย ขั้นแรกเลยนะคะ แล้วก็สำคัญที่สุดเลย คือต้องล้างเปลือกสับปะรดให้สะอาดมากๆ มากๆ มากๆก่อน อาจจะต้องใช้แปรงขัดเบาๆหน่อย เพื่อเอาพวกเศษดิน สิ่งสกปรก หรือสารเคมีที่อาจจะตกค้างอยู่ออกไปให้หมดเลยค่ะ
ครับครับ เน้นเรื่องความสะอาดก่อนเลย
ใช่ค่ะ เพราะเราจะเอามาต้มดื่มเนาะ พอหลังจากล้างสะอาดดีแล้ว ก็เอาเปลือกใส่หม้อค่ะ เติมน้ำสะอาดให้ท่วมเปลือก แล้วก็ต้มด้วยไฟอ่อนๆ ไปเรื่อยๆ สักประมาณ 15-20 นาที หรือจนรู้สึกว่าน้ำเริ่มมีสีเหลืองอ่อนๆ แล้วก็มีกลิ่นหอมๆ ของสับปะรดออกมาค่ะ
ต้มไม่นานเท่าไหร่แค่พอให้สารสำคัญมันออกมาในน้ำเนาะครับ
ใช่ค่ะ จากนั้นก็ปิดไฟ ทิ้งไว้ให้อุ่นลงนิดหน่อย แล้วก็กรองเอาเฉพาะน้ำใส ๆ มาดื่ม จะดื่มเปล่า ๆ เลยก็ได้ หรือบางคนอาจจะชอบเติมน้ำผึ้งนิดหน่อย หรือบีบมะนาวลงไปนิดนึง ก็ช่วยเพิ่มรสชาติได้ค่ะ ส่วนเรื่องรสชาติ ปกติก็จะออกเปรี้ยวๆ หวานๆ บางๆ ค่ะ แล้วก็มีกลิ่นหอมสดชื่นของสับปะรด ดื่มง่ายค่ะ ดื่มอุ่นๆหลังมื้ออาหารนี่ช่วยให้สบายท้องขึ้นได้ดีเลยค่ะ เป็นวิธีธรรมชาติบำบัดง่าย ๆ ที่น่าลองมากๆ ค่ะ
โอ้โห เป็นเครื่องดื่มสมุนไพรใกล้ตัวที่ไม่ต้องลงทุนอะไรเพิ่มเลย แค่ไม่ทิ้งเปลือกไปเฉยๆ เท่านั้นเอง น่าสนใจมากครับ เอาล่ะครับ ทีนี้จากเรื่องการย่อยในร่างกายเรา ขยับมาสู่เรื่องทำความสะอาดนอกร่างกายกันบ้าง ประโยชน์ข้อที่ 2 ที่บอกว่า เอาเปลือกสับปะรดมาทำน้ำหมักชีวภาพ ใช้ล้างจานล้างผักผลไม้ได้ อันนี้หลักการมันคืออะไรครับทำไมมันถึงใช้ทำความสะอาดได้ครับ
ค่ะ หลักการนี้จะอาศัยพลังของจุลินทรีย์ค่ะ คล้ายๆ กับการทำน้ำหมักชีวภาพจากเศษผลไม้อื่น ๆ เลย คือเราจะเอาเปลือกสับปะรดที่ล้างสะอาดแล้ว ขอย้ำอีกทีนะคะว่าความสะอาดสำคัญมาก มาหั่นเป็นชิ้นเล็ก ๆ ค่ะ แล้วก็ใส่ในภาชนะสำหรับหมัก เติมน้ำตาลทรายแดง หรืออาจจะเป็นกากน้ำตาลก็ได้ ซึ่งอันนี้เป็นอาหารชั้นดีของจุลินทรีย์เลยค่ะ อาจจะเติมเกลือไปนิดหน่อยเพื่อช่วยควบคุมชนิดของจุลินทรีย์ แล้วก็ป้องกันไม่ให้มันบูดเน่าค่ะ จากนั้นก็เติมน้ำสะอาดให้ท่วม แล้วก็ปิดฝาภาชนะ แบบว่าไม่ต้องสนิทมากให้พอมีอากาศถ่ายเทได้นิดหน่อย
อ๋อ ก็คือสร้างสภาวะให้จุลินทรีย์ชนิดดีๆ มันเติบโตว่างั้นเถอะครับ
ใช่ค่ะ จุลินทรีย์ที่มีอยู่ตามธรรมชาติบนเปลือกสับปะรด แล้วก็ในอากาศด้วย โดยเฉพาะกลุ่มที่ผลิตกรดแลคติก แล้วก็พวกยีสต์นะคะ มันจะเริ่มทำงานย่อยสลายน้ำตาล แล้วก็สารอินทรีย์ในเปลือกสับปะรด กระบวนการนี้เราเรียกว่าการหมัก fermentation ค่ะ ซึ่งผลผลิตที่ได้ออกมาก็คือ กรดอินทรีย์หลายชนิดเลย เช่น กรดแลคติก lactic acid กรดอะซิติก acetic acid ซึ่งเป็นกรดตัวเดียวกับในน้ำส้มสายชูนะคะ แล้วก็ยังมีเอนไซม์ต่างๆ ด้วย สารประกอบพวกนี้ล่ะค่ะ โดยเฉพาะกรดอินทรีย์เนี่ยมันมีคุณสมบัติในการกัดกร่อนคราบไขมัน แล้วก็สิ่งสกปรกต่างๆ ได้ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ที่มันทำความสะอาดได้ก็เพราะความเป็นกรดอ่อนๆที่เกิดขึ้นนี่เอง คล้ายๆ กับที่เราใช้น้ำส้มสายชูหรือมะนาวทำความสะอาด แต่รอบนี้มาจากเปลือกสับปะรดแทน
ถูกต้องเลยค่ะ หลักการคล้ายกันเลย กรดพวกนี้มันช่วยสลายคราบไขมันทำให้ล้างจานชามได้สะอาดพอสมควรเลยค่ะ โดยเฉพาะคราบที่ไม่หนักมากนะ แล้วข้อดีมากๆเลยคือ มันมีกลิ่นหอมตามธรรมชาติของสับปะรดติดมาด้วย ช่วยดับกลิ่นคาวจากอาหารได้ดีมากเลยค่ะ
โห ฟังดูน่าใช้มากครับ แล้วถ้าเทียบกับน้ำยาล้างจานเคมีทั่วไปตามท้องตลาดล่ะครับ ประสิทธิภาพมันพอไหมสำหรับคราบมันหนักๆ หรือต้องใช้เยอะเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
อันนี้ก็ต้องยอมรับตามตรงนะคะว่า ถ้าเป็นคราบไขมันที่หนักมากๆจริง ๆ หรือแบบคราบไหม้ติดกระทะอะไรแบบนั้นอาจจะสู้ผลิตภัณฑ์เคมีสังเคราะห์โดยตรงไม่ได้ หรืออาจจะต้องใช้เวลาแล้วก็แรงขัดมากขึ้นนิดหน่อยค่ะ แต่มันก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะสำหรับภาชนะทั่วไป หรือสำหรับคนที่อยากลดการสัมผัสสารเคมีในชีวิตประจำวันนะคะ
ครับครับ นอกจากล้างจานแล้ว ใช้ล้างผักผลไม้ด้วย อันนี้น่าจะดีเลยตอบโจทย์คนรักสุขภาพ
ได้เลยค่ะ สามารถนำน้ำหมักที่ได้นะคะ ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาหมักสักหน่อยประมาณ 1-3 เดือน จนปฏิกิริยามันสมบูรณ์แล้วกลิ่นแอลกอฮอล์จางลง แล้วก็เอามาผสมกับน้ำเปล่าในอัตราส่วนที่เหมาะสม เช่น น้ำหมัก 1 ส่วนต่อน้ำสัก 1 10ถึง20 ส่วน แล้วก็ใช้แช่ล้างผักผลไม้ได้เลยค่ะ กรดอินทรีย์มันจะช่วยชะล้างสิ่งสกปรก ฝุ่นละออง หรืออาจจะช่วยลดสารเคมีตกค้างบางชนิดได้ในระดับหนึ่ง ที่สำคัญที่สุดเลยคือความปลอดภัยค่ะ เพราะมันมาจากธรรมชาติ 100%ไม่มีสารตกค้างที่เป็นอันตรายต่อร่างกายแน่นอน แถมน้ำทิ้งจากการล้างเนี่ยก็ไม่ก่อมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมด้วย ย่อยสลายได้ตามธรรมชาติเลยค่ะ
โอ้โห ครบวงจรเลย ทั้งประหยัด ปลอดภัยต่อคนใช้ แล้วก็ดีต่อสิ่งแวดล้อมด้วย แค่ต้องรอเวลาหมักหน่อยเท่านั้นเอง สุดยอดครับ ถัดจากงานครัวมาสู่งานสวนกันบ้างครับ ประโยชน์ข้อที่ 3 ที่ว่า เปลือกสับปะรดเป็นวัตถุดิบชั้นดีในการทำปุ๋ย อันนี้น่าจะถูกใจคนชอบปลูกต้นไม้เลยนะครับ มันช่วยบำรุงต้นไม้ได้ยังไงครับ
คือเปลือกสับปะรดเนี่ยอุดมไปด้วยน้ำตาล คาร์โบไฮเดรต แล้วก็แร่ธาตุบางชนิด ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นแหล่งพลังงาน แล้วก็เป็นอาหารชั้นเลิศเลยค่ะสำหรับจุลินทรีย์ในดิน ทั้งพวกแบคทีเรีย แล้วก็เชื้อราที่มีประโยชน์ต่างๆ ค่ะ
จุลินทรีย์อีกแล้ว ดูเหมือนจะเป็นพระเอกในหลาย ๆ เรื่องเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ในกระบวนการทำปุ๋ยหมักหรือการปรับปรุงดินเนี่ยจุลินทรีย์คือหัวใจหลักเลย การที่เราเติมเปลือกสับปะรดลงไปในดินหรือในกองปุ๋ยหมัก ก็เหมือนการกับจัดบุฟเฟ่ชั้นดีให้เหล่าจุลินทรีย์เลยค่ะ พวกมันก็จะเข้ามาเจริญเติบโต แล้วก็ย่อยสลายเปลือกสับปะรด รวมทั้งเศษอินทรีย์วัตถุอื่น ๆ ในบริเวณนั้น ให้กลายเป็นฮิวมัส แล้วก็ปลดปล่อยธาตุอาหารที่พืชเอาไปใช้ได้ออกมา เช่น พวกไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม ในรูปที่ละลายน้ำได้ค่ะ
หมายความว่ามันช่วยเร่งให้ปุ๋ยหมักย่อยสลายเร็วขึ้น แล้วก็ได้ปุ๋ยที่มีคุณภาพดีขึ้นด้วย
ถูกต้องค่ะ น้ำตาลในเปลือกสับปะรดเนี่ยเป็นแหล่งคาร์บอนที่จุลินทรีย์ใช้เป็นพลังงานได้เร็วมากทำให้กิจกรรมของจุลินทรีย์มันคึกคักขึ้น กระบวนการย่อยสลายก็เลยเกิดได้เร็วแล้วก็สมบูรณ์ขึ้น เราก็จะได้ปุ๋ยหมักที่มีธาตุอาหารครบถ้วน แล้วก็มีจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ปะปนอยู่ด้วย ซึ่งก็จะช่วยปรับปรุงโครงสร้างดินให้ดีขึ้นตามมาค่ะ
แล้ววิธีการนำไปใช้ล่ะครับ ถ้าที่บ้านมีต้นไม้อยู่แล้ว จะเอาเปลือกไปใช้เลยได้ไหม หรือต้องหมักก่อน แล้วเรื่องพวกมดแมลงหรือกลิ่นจะเป็นปัญหาไหมครับ
ทำได้หลายวิธีเลยค่ะ วิธีที่ง่ายที่สุดเลยนะคะ ถ้ามีพื้นที่ดินรอบๆต้นไม้ ก็แค่ขุดหลุมตื้นๆ รอบๆโคนต้น แต่อย่าชิดลำต้นมากนะคะ ห่างออกมาหน่อย แล้วก็นำเปลือกสับปะรดสดๆ ที่เราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ หน่อย ไปฝังกลบไว้เลย แล้วก็เอาดินปิดทับ การฝังเนี่ยจะช่วยลดปัญหาเรื่องกลิ่นแล้วก็แมลงได้มากเลยค่ะ แล้วจุลินทรีย์ในดินแล้วก็พวกไส้เดือนก็จะค่อยๆ เข้ามาย่อยสลายเปลือกสับปะรด ปลดปล่อยธาตุอาหารให้ต้นไม้ดูดซึมไปใช้ได้เรื่อยๆ ค่ะ
อ๋อ เป็นเหมือนปุ๋ยละลายช้าจากธรรมชาติเลย
คล้ายๆ แบบนั้นเลยค่ะ หรือถ้าใครทำปุ๋ยหมักในถังหรือในกองอยู่แล้ว ก็สามารถสับเปลือกสับปะรดเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ผสมคลุกเคล้าลงไปในกองปุ๋ยได้เลย มันจะทำหน้าที่เป็นเหมือนตัวเร่งปฏิกิริยาชั้นดีเลยค่ะ ช่วยให้เศษผักใบไม้หรือวัสดุอื่นๆ ย่อยสลายได้เร็วขึ้น
ผลลัพธ์สุดท้ายก็คือ ดินที่อุดมสมบูรณ์ขึ้น ร่วนซุย ระบายน้ำ ระบายอากาศได้ดีขึ้น ซึ่งก็ส่งผลดีต่อรากพืชทำให้ต้นไม้แข็งแรง เติบโตได้ดี โดยไม่ต้องไปพึ่งปุ๋ยเคมีราคาแพงเลย เยี่ยมเลยครับ
ใช่ค่ะ เป็นการหมุนเวียนทรัพยากรในบ้านที่ยอดเยี่ยมมากเลย ลดขยะแถมยังได้ปุ๋ยบำรุงต้นไม้อีกด้วยค่ะ
จากเรื่องดินเรื่องปุ๋ยมาถึงเรื่องความสวยความงามกันบ้าง ข้อนี้ผมว่าหลายคนอาจจะแปลกใจที่สุด คือประโยชน์ข้อที่ 4 ที่บอกว่าเปลือกสับปะรดเอามาใช้เป็นสครับขัดผิวได้ อันนี้จริงเหรอครับ มันทำงานยังไงครับเนี่ย
จริงค่ะ แล้วก็มีหลักการทางวิทยาศาสตร์รองรับชัดเจนด้วยนะคะ ผู้ช่วยคนสำคัญก็คือเอนไซม์โบรมิเลนตัวเดิมที่เราพูดถึงในเรื่องช่วยย่อยอาหารนั่นแหละค่ะ พลังของมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในระบบทางเดินอาหารนะคะ โบรมิเลนเนี่ยมีความสามารถในการย่อยสลายโปรตีน ซึ่งผิวหนังชั้นนอกสุดของเราที่ตายแล้ว หรือที่เราเรียกกันว่าขี้ไคลหรือเซลล์ผิวเก่านะคะ ก็มีโปรตีนเป็นองค์ประกอบหลักเหมือนกัน
อ๋อ เข้าใจแล้ว คือเอนไซม์ตัวเดียวกัน แต่พอมาอยู่บนผิวหนัง มันก็ทำหน้าที่ย่อยสลายเซลล์ผิวเก่าที่ตายแล้วออกไป คล้ายๆกับพวกกรดผลไม้ AHA หรือ BHA ที่ใช้ในเครื่องสำอางเพื่อผลัดเซลล์ผิวแบบนั้นเหรอครับ
ถูกต้องค่ะ หลักการคล้ายกันมากเลย คือช่วยเร่งกระบวนการผลัดเซลล์ผิวตามธรรมชาติ แต่โบรมิเลนเนี่ยเป็นเอนไซม์ที่ทำงานโดยการย่อยสลายพันธะโปรตีน ที่มันยึดเซลล์ผิวเก่าเอาไว้ทำให้เซลล์เหล่านั้นมันหลุดลอกออกไปได้ง่ายขึ้นอย่างอ่อนโยนเลยค่ะ แล้วก็จะเผยผิวใหม่ที่อยู่ข้างใต้ ซึ่งดูสดใสแล้วก็เรียบเนียนกว่าค่ะ
โอ้ฟังดูน่าลองมากเลยครับ แล้วถ้าจะทำสครับจากเปลือกสับปะรดนี่ ต้องเตรียมยังไงบ้างครับ ใช้ส่วนไหนของเปลือก เราต้องผสมอะไรเพิ่มไหมครับ
วิธีการไม่ยากค่ะ แต่ต้องเลือกเปลือกด้านในนะคะ ที่ยังพอมีเนื้อนุ่มๆ สีเหลืองติดอยู่บ้าง ไม่ใช่ส่วนเปลือกแข็งๆ ด้านนอกสุดนะคะนำส่วนนั้นมาล้างให้สะอาด แล้วก็นำไปบดหรือปั่นให้ละเอียดพอหยาบๆ คือไม่ต้องเนียนจนเป็นน้ำนะคะ แต่ให้มันมีเนื้อสัมผัสที่พอจะใช้ขัดผิวได้ค่ะ
ใช้สดๆเลยไม่ต้องต้ม
ใช่ค่ะ ใช้สดๆเลย เพื่อให้เอนไซม์ยังทำงานได้เต็มที่ จากนั้นอาจจะนำไปผสมกับส่วนผสมอื่น เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ แล้วก็ช่วยลดการระคายเคืองได้ค่ะ เช่น ผสมกับน้ำผึ้งซึ่งช่วยเรื่องความชุ่มชื้น แล้วก็มีคุณสมบัติต้านแบคทีเรียด้วย หรือผสมกับโยเกิร์ตรสธรรมชาติ เพื่อเพิ่มกรดแลคติกอ่อนๆ ช่วยเสริมการผลัดเซลล์ผิว หรือถ้าต้องการสครับที่หยาบขึ้นมาหน่อยสำหรับบริเวณที่ด้านเป็นพิเศษ เช่น ข้อศอก หัวเข่า อาจจะผสมเกลือทะเลเม็ดละเอียดหรือน้ำตาลทรายแดงลงไปนิดหน่อยก็ได้ค่ะ
เหมือนทำสครับสูตร DIY ของตัวเองเลยนะครับเนี่ย แล้วเวลาใช้ต้องระวังอะไรเป็นพิเศษไหมครับ ผิวจะแดงหรือแสบหรือเปล่า
ควรจะทดสอบกับบริเวณเล็ก ๆ ที่ท้องแขนก่อนใช้จริงนะคะ โดยเฉพาะคนที่มีผิวบอบบางแพ้ง่าย เพราะว่าความเป็นกรดแล้วก็เอนไซม์เนี่ยอาจจะทำให้รู้สึกยิบยิบหรือระคายเคืองได้ในบางคนค่ะ เวลาใช้ก็ควรขัดวนเบาๆ อย่างนุ่มนวลเลยนะคะ ไม่ควรถูแรงๆ หรือขัดนานเกินไป เน้นตรงบริเวณที่หยาบกร้าน แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาด ตามด้วยการทาครีมบำรุงเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นค่ะ
แล้วผลลัพธ์ที่คาดหวังได้ล่ะครับ ใช้แล้วผิวจะดีขึ้นยังไงบ้าง
สิ่งที่มักจะรู้สึกได้ทันทีหลังใช้เลยนะคะ คือผิวบริเวณที่ขัดจะเรียบเนียนแล้วก็นุ่มขึ้นอย่างชัดเจนเลยค่ะ เพราะเซลล์ผิวเก่าที่มันหยาบกร้านถูกขจัดออกไป พอใช้เป็นประจำอย่างเหมาะสม อาจจะสัปดาห์ละ 1-2 ครั้ง ก็จะช่วยให้ผิวโดยรวมดูกระจ่างใสขึ้น ลดความหมองคล้ำจุดด่างดำเล็ก ๆ ก็อาจจะดูจางลงได้ค่ะ เป็นวิธีดูแลผิวด้วยธรรมชาติที่ไม่ต้องเสียเงินแพงๆเลยค่ะ
สุดยอดเลยครับ ใครจะคิดว่าเปลือกสับปะรดมีคุณสมบัติแบบนี้ซ่อนอยู่ มาถึงประโยชน์ข้อสุดท้ายข้อที่ 5 แล้วนะครับ อันนี้กลับมาที่เรื่องของบ้านอีกครั้ง คือการใช้เปลือกสับปะรดช่วยลดกลิ่นอับ แล้วก็สร้างบรรยากาศสดชื่นในบ้าน อันนี้ทำได้ยังไงครับ
ข้อนี้นะคะเป็นการใช้ประโยชน์จากคุณสมบัติที่ชัดเจนที่สุดอย่างหนึ่งของสับปะรดเลย นั่นก็คือกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ตามธรรมชาติของมัน กลิ่นเปรี้ยวอมหวานที่ให้ความรู้สึกสดชื่น ซึ่งหลายคนก็ชอบกันนะคะ นอกจากนี้ตัวเปลือกเองก็มีโครงสร้างที่มีรูพรุนเล็กๆ ซึ่งช่วยดูดซับกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ในอากาศได้ในระดับหนึ่งด้วยค่ะ
หมายความว่าเราใช้เปลือกสับปะรดแทนพวกสเปรย์ปรับอากาศหรือเจลดับกลิ่นสำเร็จรูปได้เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เป็นทางเลือกจากธรรมชาติที่ดีมากๆเลย โดยเฉพาะสำหรับคนที่ไม่ชอบกลิ่นสังเคราะห์ หรือว่าแพ้สารเคมีในผลิตภัณฑ์เหล่านั้น วิธีการใช้งานก็ง่ายมากๆค่ะ ทำได้ทั้งแบบใช้เปลือกสดแล้วก็เปลือกแห้งเลย
ถ้าใช้เปลือกสดต้องทำยังไงครับ วางไว้เฉยๆเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ง่ายๆแบบนั้นเลย หลังจากปอกสับปะรดแล้วก็ล้างเปลือกให้สะอาด ผึ่งให้พอหมาดๆหน่อย แล้วก็นำไปวางไว้ในภาชนะสวยๆ หรือในชาม แล้วก็วางไว้ตามจุดที่ต้องการค่ะ เช่น บนเคาน์เตอร์ในครัว เพื่อช่วยลดกลิ่นคาวหรือกลิ่นจากการทำอาหาร หรือจะวางไว้มุมห้องนั่งเล่น ห้องน้ำก็ได้ค่ะ กลิ่นหอมอ่อนๆของสับปะรดมันจะค่อยๆ ระเหยออกมา ช่วยสร้างบรรยากาศที่สดชื่น แล้วก็กลบกลิ่นอับหรือกลิ่นไม่พึงประสงค์อื่น ๆ ได้ค่ะ แต่ว่าอายุการใช้งานของเปลือกสดอาจจะไม่นานเท่าไหร่นะคะ ต้องคอยเปลี่ยนเมื่อมันเริ่มเหี่ยว หรือเริ่มมีกลิ่นไม่ดีค่ะ
อ๋อ ครับครับ แล้วจะอยากให้ใช้ได้นานขึ้น หรือใช้ในที่ปิดๆ อย่างตู้เสื้อผ้าตู้รองเท้าล่ะครับ แบบนี้เปลือกแห้งน่าจะเหมาะกว่าไหมครับ
แล้วไปตากแดดจัดๆ หรืออาจจะอบด้วยไฟอ่อนๆ จนมันแห้งสนิทจริง ๆ นะคะ เพื่อป้องกันปัญหาเชื้อรา จากนั้นก็นำเปลือกแห้งนั้นมาหักเป็นชิ้นเล็กๆ หรือจะใส่ทั้งชิ้นใหญ่หน่อยก็ได้ ลงในถุงผ้าโปร่งๆ ค่ะ เช่น ถุงผ้าแก้ว ถุงตาข่าย หรือแม้แต่ทำเป็นบุงงาผสมกับสมุนไพรแห้งอื่นๆ แล้วก็มัดปากถุงให้เรียบร้อย
เหมือนทำถุงหอมดับกลิ่นใช้เองเลยนะครับเนี่ย
ใช่เลยค่ะ นำถุงหอมเปลือกสับปะรดนี้ไปวางหรือแขวนไว้ในตู้เสื้อผ้า ตู้รองเท้า ลิ้นชัก หรือในรถยนต์ก็ได้ค่ะ มันจะช่วยดูดซับความชื้นแล้วก็กลิ่นอับได้ดี พร้อมกับค่อยๆ ปล่อยกลิ่นหอมสดชื่นจางๆ ออกมาทำให้พื้นที่เหล่านั้นมีกลิ่นหอมสะอาด โดยไม่ต้องพึ่งสารเคมีเลยค่ะ
เป็นวิธีที่ทั้งง่ายประหยัดปลอดภัย ได้ประโยชน์จากธรรมชาติเต็มๆเลยนะครับเนี่ย โอ้โห ฟังครบทั้ง 5 ข้อแล้ว ผมนี่ทึ่งไปเลยครับ ไม่น่าเชื่อจริง ๆ ว่าเปลือกสับปะรดที่เราอาจจะเคยโยนทิ้งไป แบบไม่เห็นค่าอะไรเลย จะสามารถนำกลับมาสร้างประโยชน์ได้มากมายขนาดนี้ ตั้งแต่เรื่องสุขภาพภายใน ช่วยย่อยอาหาร การทำความสะอาดในครัวเรือน การบำรุงดูแลสวน การดูแลผิวพรรณความงาม ไปจนถึงการสร้างบรรยากาศที่ดีในบ้าน เรียกได้ว่าใช้ประโยชน์ได้ครบวงจรจริง ๆ สมกับชื่อเรื่องเลยนะครับว่าเปลือกเดียวใช้คุ้มรอบบ้าน
ใช่เลยค่ะ นี่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมาก ๆ เลยนะคะ ของการเปลี่ยนมุมมอง หรือ perspective shift ที่ว่าเนี่ย จากสิ่งที่ถูกตีตราว่าเป็นของทิ้ง หรือขยะให้กลายเป็นทรัพยากรที่มีค่าขึ้นมา การที่เราได้เรียนรู้แล้วก็นำเปลือกสับปะรดกลับมาใช้ประโยชน์เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องของการประหยัด หรือการลดขยะเท่านั้นนะคะ แต่มันคือการฝึกให้เรามองเห็นศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในสิ่งธรรมดารอบตัวเรา เหมือนกับการค้นพบพลังวิเศษเล็ก ๆ ในชีวิตประจำวันเลย โดยเฉพาะเจ้าเอนไซม์โบรมิเลนที่เป็นเหมือนดาวเด่นทำงานได้หลายหน้าที่จริง ๆ ค่ะ
ฟังแล้วรู้สึกดีจังเลยครับ เหมือนได้ปลดล็อกความคิดสร้างสรรค์ในการใช้สิ่งของรอบตัวให้คุ้มค่ามากขึ้น และก็ยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมไปพร้อม ๆ ด้วยนะครับ สำหรับผู้ที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ ครั้งต่อไปที่ได้ลิ้มรสสับปะรดอร่อยๆเนี่ย อย่าเพิ่งรีบทิ้งเปลือกนะครับ ลองเลือกสักวิธีจาก 5 ประโยชน์ที่เราคุยกันวันนี้ ไปลองปรับใช้ดู ไม่แน่ว่าอาจจะติดใจ หรืออาจจะเกิดไอเดียใหม่ๆ ในการนำไปประยุกต์ใช้ในแบบของตัวเองก็ได้นะครับผม
และนอกเหนือจากเปลือกสับปะรดแล้วนะคะ อยากจะชวนให้ลองตั้งคำถามต่อยอดไปอีกสักนิดค่ะ ลองสำรวจดูรอบๆตัวเราอีกครั้งในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นในครัว ในสวนหลังบ้าน หรือแม้แต่ในถังขยะ มีเศษวัสดุหรือของเหลือทิ้งอะไรอีกบ้าง ที่เราอาจจะเคยมองข้ามคุณค่าของมันไป แต่มันอาจจะมีศักยภาพ มีประโยชน์ หรือมีพลังวิเศษบางอย่างซ่อนอยู่ รอให้เราไปค้นพบ แล้วนำมันกลับมาสร้างคุณค่าทำให้ชีวิตประจำวันของเราดีขึ้น ง่ายขึ้น หรือมีความหมายมากขึ้นได้อีกบ้างคะ นี่เป็นคำถามปลายเปิดที่น่าสนใจที่อยากจะฝากให้ลองนำไปขบคิดแล้วก็สำรวจกันดูค่ะ
โอเคค่ะเพื่อนๆ กดแชร์เรื่องราวดีๆ แบบนี้ให้กับคนที่คุณรัก ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ก่อนใครทุกวัน อย่าลืมกดติดตามช่อง Nava DIY ไว้เลย เพราะคลิปหน้าเรามีเรื่องเด็ดมาฝากอีกเพียบ แล้วเจอกันค่ะ